ลูกเล่นจะอยู่ที่มุมนะครับฉะนั้นเรามาลองดูข้อที่1กันนะครับนักเรียน ข้อที่1นะครับเขาบอกว่าจงแก้สมการ2 sin 2x เท่ากับ1นะครับโดยที่เงื่อนไขมุมคืออะไร x อยู่ในช่วง0กับ2พายนะครับ ทีนี้ตรงที่นักเรียนต้องสังเกตคือมุมตรงนี้เราจะมองเป็นมุมซีตาทีนี้ซีตาเรามันคือ 2x ไม่ใช่ x นะครับซีตามันคือ 2x ฉะนั้น ให้นักเรียนทำยังไงครับ ให้เราจัดก่อนจัดให้มันเหลือแค่ไซน์ธรรมดาก่อนนะครับ ฉะนั้นมันจะได้ว่า sin 2x นะครับเท่ากับอะไรเท่ากับเศษ1ส่วน2อย่างนี้ ทีนี้ 2x มันคือมุมนะมันคือมุมซีตานะครับฉะนั้นให้เรามองว่าไซน์อะไรได้1ส่วน2ก่อนนะครับเราจะมอง 2x เป็นมุมมุมหนึ่ง เห็นไหมครับ มันก็จะมาที่คำถามเหมือนที่ครูถามเมื่อกี้นะครับก็คือ 2x คือมุมอะไร
30
เบื้องต้นคือ30กับอะไรครับนักเรียน30ถูกต้องตัวแรกคือ30เนาะ ตรงนี้ตำแหน่งหนึ่ง อีกตำแหน่งหนึ่งคือตรงไหนซ้ายเป็นบวก ฝั่งซ้ายถูกไหม
150
ใช่ครับคือคำตอบ ง่ายๆของเราก็คือ30องศากับอะไรกับ150องศาแต่ว่าเนื่องจากว่าเพื่อความสะดวกในการเขียนมุมเขียนตัวเลขมันจะได้ง่ายขึ้นเราก็เลยเอามุมในหน่วยเรเดียนมาช่วยนะครับฉะนั้นนักเรียนต้องรู้ว่า30องศามันคือกี่เรเดียน พายส่วนเท่าไหร่นะครับอันนี้นี่สาเหตุว่าทำไมต้องรู้ตรงนี้เอามาช่วยตรงนี้นะครับแล้วก็150ก็คือไอ้30กี่ครั้ง5ครั้งถูกไหม
ส่วน
ก็เป็น5พายส่วน6เลยอันนี้คือมุมนะครับฉะนั้นคำตอบเรา รอบแรกจะเป็นอะไรครับจะเป็น พายส่วน6กับอะไรครับนักเรียนกับ5พายส่วน6นะครับทีนี้ มันไม่ได้จบที่ตรงนี้นักเรียนดูว่าโจทย์ข้อนี้ที่เรากำลังหาเราคือ 2x ถูกไหมนั่นคือเวลาเราคิด step ต่อมาเนี่ย เราจะหา x มันจะมีการหาร2ไงเพื่อให้เป็น x ฉะนั้นเวลาคิดน่ะนักเรียนต้องคิดเกินไว้ให้เป็น2เท่าถูกไหม คืออันนี้มันรอบแรกแต่ข้อนี้มันคือ 2x ฉะนั้นให้นักเรียนคิดมุม2รอบ โอเครอบแรกได้2คำตอบฉะนั้นรอบใหม่คืออะไรครับนักเรียน รอบใหม่ก็ต้องทำไง รอบใหม่ก็คือบวกมาอีก2พายไง ถูกไหมคือตำแหน่งมันเป็นตำแหน่งเดิมนะครับแต่ว่ามันอ่านใหม่อ่านแบบใหม่คืออ่านรอบที่2ฉะนั้นตรงเนี้ย คำถามคือ ถ้ารอบที่2มันคือมุมอะไรครับ รอบที่2ก็คือ มุม2พาย บวกกับอะไรครับบวกพายส่วน6ไงครับตำแหน่งเดิมมุมเดิมขนาดเดิมแต่ว่ารอบที่2มันจะอ่านใหม่เฉยๆนะครับ แล้วก็มุมตัวนี้นะครับ5พายส่วน6 นี่อย่างนี้ มันก็จะเป็นเท่าไหร่ครับนักเรียน2พายบวกกับอะไรครับบวกกับ5พายส่วน6โอเคไหมอันนี้คือคำตอบทั้งหมดมันจะมีอยู่4ที่นะครับ มีคนถามอาจจะถามว่าแล้วทำไมอาจารย์ไม่บวกไปอีกรอบหนึ่งบวกไปอีกรอบที่3ใช่ไหมลองดูก็ได้ สมมุติถ้าบวกไปอีกนะครับมันจะเป็นเท่าไหร่ครับเรียนมันจะเป็นพายส่วน6บวกกับ4พาย อันนี้คือ x ถูกไหมพอเราอันนี้คือ 2x ถูกไหมพอเราหาร2ลงมาปุ๊บมันจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับมันจะกลายเป็นพายส่วน12บวก2พายมันเกินอะไรครับ มันเกินเงื่อนไขนี้เราก็เลยไม่ต้องคิดนะครับฉะนั้นหลักง่ายๆคืออย่างนี้ครับนักเรียน ถ้า 2x คิด2รอบ ถ้า 3x คิด3รอบ คำตอบก็จะเยอะขึ้นอีกถูกไหม ต่อไปนะครับเราจะจัดรูปนะครับโดยการรวมเศษส่วนให้มันสวยๆนะครับ2x คืออะไรบ้าง พายส่วน6อะไรครับ5พายส่วน6ก้อนที่3คืออะไรครับนักเรียน2พายบวกพายส่วน6ก็คือ13พายส่วนด้วย6แล้วก็ข้อสุดท้ายคืออะไรครับ17พายส่วนด้วย6นะครับมี4คำตอบ แต่อย่าลืมว่าอันนี้ยังไม่ใช่คำตอบสมการนะครับเพราะว่าคำตอบสมการคือถามหา x ไงฉะนั้นนักเรียนต้องทำไงครับ นักเรียนต้องหาร2ตลอดนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะได้ x คือคำตอบของเรานะครับงั้นลองตอบช่วยกัน คำตอบมี4ตัวตัวแรกคืออะไรครับนักเรียน ตัวแรกคืออะไรไหนลองคิดช่วยครูสิ มันก็จะได้คำตอบตัวแรกคือพายส่วนเท่าไหร่ครับ อานาวินลองเช็คช่วยที่ตัวแรกครับตั้งต้นให้หน่อย หาร2ตลอด
ส่วน12ครับ
ถูกต้องครับมันคือพายส่วน12นะครับ ถัดมาคือ5พายส่วน12ครับแล้วก็13พาย ส่วน12ก็คือมุมก็กระเถิบกระเถิบเข้ามาโตขึ้นโตขึ้นเกือบจะครบรอบวงกลมนะครับ สุดท้ายคืออะไรครับ17พาย ส่วน12ถามว่าเกินรอบหนึ่งหรือยังยังนะครับเพราะว่าขอบเขตคืออะไรครับขอบเขตเราคือ2พายซึ่ง2พายมันคือ24พายส่วน12ไงคำตอบเรามันก็ยังอยู่ในช่วงนี้พอดีนะครับก็คือใช้ได้นะครับ ฉะนั้นข้อแรกตอบ4ตัวนะครับตามนี้เรียบร้อยนะครับ เรามาดูข้อ2กันเลยนะครับ ข้อ2มันเป็นสมการกำลังสองนะครับมันมีฟังก์ชันตัวเดียวคือฟังก์ชันไซน์นะครับ ก็ จริงๆข้อนี้เรามองเหมือนสมการอะไรเหมือนสมการ 2a กำลังสอง ลบ a เท่ากับ1แบบนี้ครับเรามองแบบนี้เนาะเทียบกัน ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องย้ายมาฝั่งซ้ายให้หมดแล้วก็ทำการแยกตัวประกอบนะครับ เราก็จะเริ่มต้นโดยการจัดเป็น2 ไซน์กำลัง 2x นะครับลบอะไรครับ ลบ sin x ลบ1เท่ากับ0แล้วอะไรครับ แล้วค่อยแยกตัวประกอบครับนักเรียนเป็น2 sin x แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ sin x คำถามคือ ตรงไหนเป็นลบ1ตรงไหนเป็นบวก1ครับไหนลองเช็คช่วยครูหน่อย เพราะว่ามันต้องมีลบที่1บวกที่1ถูกไหม อ่ะ ลบ1อยู่วงเล็บแรกหรือวงเล็บ2ครับ
หลังครับ
หลังใช่ไหม อันนี้ลบ1ลบ1อันนี้คือบวก1โอเคนะครับฉะนั้น มันก็จะได้เป็นอะไรครับ2 sin x บวก1เท่ากับ0นะครับ ก็คือแยกเป็น2ก้อนที่มันเป็น0จับวงเล็บมันเป็น0แล้วก็แยกกันนะครับใช้คำว่าหรือนะครับ หรือ sin x ลบ1เท่ากับ0นะครับมันก็จะมี2ทาง ด้านซ้ายก็จะได้ว่า sin x เท่ากับลบ1ส่วน2เราลองคิดต่อสิ sin x ได้ลบ1ส่วน2แสดงว่า x คือมุมอะไรบ้างนักเรียน sin เป็นลบ1อยู่ด้านล่างนั่นแหละนะครับ เขียนรูปกำกับไปให้ดูเลย มุมอะไรเอ่ย
210ค่ะ
sin อะไรได้210เนาะโอเคนะครับ ก็คือ180บวก10ครับอะไรครับ360ลบ30เนาะนะครับแบบนี้นะครับมี2ที่ เพื่อความสะดวกเราฝึกเขียนในรูปเรเดียนไว้เลย ด้านซ้ายคือเรารู้ว่าขนาดมุมเล็กๆตรงนี้มันคืออะไรนะครับมันก็คือมุมขนาด พายส่วน6ถูกไหม เนี่ยอันนี้คือขนาดพายส่วน6นะครับฉะนั้น วิธีที่นักเรียนจะเขียนง่ายๆก็คือเราเขียนเทียบกับแกนครับมุมด้านซ้ายคืออะไร มุมด้านซ้ายก็คือ พายบวกพายส่วน6ครับเวลาเขียนนะ x ก็คือพายบวกพายส่วน6นะครับแต่ว่าด้านขวาคืออะไรครับนักเรียนด้านขวาก็คือ2พายลบพายส่วน6นี่คำตอบเราคือแบบนี้นะครับฉะนั้น เราก็รวมเศษส่วนธรรมดานะครับจะได้คำตอบคือ7พายส่วน6กับอะไรครับ11พายส่วน6นั่นเองนะครับเรียบร้อยแล้วอันนี้คือคำตอบด้านซ้ายนะ ทีนี้ด้านขวาครับจาก sin x ลบ1เท่ากับ0นะครับเราก็จะได้ว่า sin x มีค่าเป็น1อ่ะ sin อะไรได้1อันนี้รู้สึกว่าจะมี จำกัด แค่ตัวเดียว x คือมุมไหนครับ sin อะไรได้1เช็ควงกลมหน่อยที่ cos x sin y cos x sin y
พายส่วนสองค่ะ
ถูกต้องครับ x ก็คือพายส่วน2ฉะนั้นคำตอบของเราข้อนี้จะมีทั้งหมดกี่คำตอบครับนักเรียนเช็คนะบางทีมันชอบถามว่าสมการนี้มีคำตอบกี่ตัวอย่างเงี้ยนะครับมันจะไม่ใช่4ตัวหรือ2ตัวนะ มันจะตอบ3ตัวคือ7พายส่วน6นะครับ11พายส่วน6แล้วก็ พายส่วน2นะครับ3ตัวนั่นเองนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มาดูข้อที่3ครับข้อที่3 step เพิ่มขึ้นมาจากข้อ2คือ ฟังก์ชันมันมี2ฟังก์ชันคือมันเป็นฟังก์ชัน sin กับฟังก์ชัน cos นะครับฉะนั้น วิธีที่จะทำให้ปัญหามันง่ายขึ้นก็คือเราก็หาทางเปลี่ยนให้เป็นฟังก์ชันแบบเดียวกันนะครับโดยใช้เอกลักษณ์นะครับ เอกลักษณ์ที่ว่าก็คือ sin กำลัง 2x บวก cos กำลัง 2x เป็น1ครับคุณต้องบอกว่าเอกลักษณ์ตัวนี้ใช้เยอะกว่าเพื่อนนะครับซึ่งเราก็สามารถ จัดรูปเป็นอะไรครับนักเรียนจัดรูปเป็น sin กำลัง 2x เท่ากับอะไรครับ1ลบ cos กำลัง 2x ไงเนี่ยเราจะเอามาเปลี่ยนนะครับฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ เราจะเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยน sin กำลัง2เป็น1ลบ cos กำลัง2แบบนี้นะครับ ฉะนั้นตอนนี้โจทย์เราก็เป็นฟังก์ชัน cos เหมือนกันหมดแล้วนะครับมันก็จะไปเป็นเหมือนข้อ2คือฟังก์ชันเดียวกันนะครับใช้การแยกตัวประกอบ แต่ก่อนอื่นนักเรียนต้องกระจายแล้วก็จัดรูปให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับเราลองคูณ2นะครับแจกแจงเข้าไปก็จะเป็น2ลบด้วย2 cos กำลัง2นะครับบวก3 cos ลบด้วย3เท่ากับ0นะครับแล้วก็ รวมให้มันสวยๆนะครับ รวมให้มันมีอย่างละที่ตัวเลขก็ที่1กำลัง2ก็ที่1กำลัง1ก็ที่1นะครับแล้วก็เรียงอันดับนะครับเช่นข้อนี้ก็ต้องเรียงจากอะไรครับนักเรียนก็เป็นลบ2 cos กำลัง 2x นะครับแล้วก็บวกกับ3 cos x ตัวเลขเรามี2ที่คือเลข2กับเลขลบ3มันจะได้ลบ1แบบนี้นะครับ จากนั้นต่อไปนะครับหน้า cos กำลัง2มันเป็นเลขลบถูกไหมให้เราคูณลบ1เข้าไปนะครับเพราะว่าเวลาแยกเนี่ยมันจะได้ไม่งงเนาะ อันนี้ เพื่อความ ไม่สับสนในการคำนวณในการแยกตัวประกอบนะครับมันจะได้ดูง่ายขึ้นให้เราคูณลบ1เข้าไปนะครับมันก็จะเป็น2 cos กำลัง2ลบ3 cos แล้วก็บวก1นะครับ ทีนี้นักเรียนต้องเช็คดูว่าแยกตัวประกอบได้ไหม ทีนี้ดูนะข้อนี้อาจจะมีบางอย่างที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นจากข้อแรกนะครับฉะนั้นอันดับแรกคือนักเรียนแยกตัวประกอบก่อน ข้อนี้จะมีหลุดเงื่อนไขไหมอ๋อไม่หลุดไม่หลุดยังคำตอบยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ แยกตัวประกอบ อันนี้ต้องเป็นเลขลบกับลบเนาะเพราะว่าคูณกันได้1แล้วก็ตรงกลางเป็นลบ3อ่ะต้องเป็นลบกับลบ เธอเวลาที่เราคูณเวลาเราเลือกนะครับจริงๆมันคือการสุ่มแบบไปในตัวแหละนะครับนักเรียนเช็คด้วยนะครับบางทีมันอาจจะสับสนหรือสับเพร่าตัวเลขได้นะเช็คด้วยเพื่อความชัวร์นะครับอย่างข้อนี้เหมือนกันถึงแม้ครูจะรู้ว่ามันเป็นแบบนี้ปุ๊บครูจะเช็คก่อนใกล้คูณใกล้ได้ลบ cos ใกล้คูณไกลได้ลบ2 cos ก็เป็นลบ3 cos อันนี้คือถูกต้องนะครับถูกต้องแล้วใช้งานได้ นะครับ อ่ะต่อไป ในเมื่อแยกได้แล้วปุ๊บอ่ะต่อไปเราจะ จับ2วงเล็บ แยกกันคิดเพื่อหาคำตอบนะครับ อ่ะดูนะ จึงได้อะไรครับนักเรียน จึงได้2 cos x ลบ1เท่ากับ0หรือ อีกเคสคืออะไรครับนักเรียนอีกเคสก็คือ cos x ลบด้วย1เท่ากับ0นั่นเองนะครับอ่ะมาดูฝั่งซ้ายก่อน ฝั่งซ้ายจะได้ว่า cos x คืออะไรครับ cos x คือเลขอะไรเอ่ย1ส่วน
สอง
2โอเคนะครับ โอเคทีนี้อ้าว x คืออะไรบ้างอันนี้อานาวินจะช่วยตอบนะครับ
พายส่วนสามครับ
โอเคกับอะไรครับกับอะไร cos เป็นบวกอยู่ด้านขวาเนาะ พายส่วน3กับ มุมอะไรนะครูวาดรูปให้ดูมันคือตรงนี้นะครับ เนี่ยสาเหตุว่าทำไมครูเน้นวงกลมหน่วยให้ที่พาเราเช็คแรกๆนะมันคือมุมนี้กับมุมไหน นี่มันจะมี2ที่ พายส่วน3กับ 2พายลบพายส่วน3นะแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเวลาเขียนก็จะเป็นอะไรครับมันก็จะเป็นพายส่วน3กับอะไรครับ กับ5พายส่วน3นั่นเองนะครับทีนี้ฝั่งอันนี้คือฝั่งซ้ายนะ ทีนี้ฝั่งขวาครับ cos เป็น1ถูกไหมอันนี้คิดช่วยเลย cos x เท่ากับ1 cos x เท่ากับ1คำถามคือ cos อะไรได้1อ้าวมาตอบช่วยกัน cos อะไรได้1ครับนักเรียน cos อะไรได้1 cos
สองพายค่ะ
2พายหรือเราลืมตัวแรก ตำแหน่งเดียวกันกับตรงนั้นตำแหน่งเดียวกันกับ2พายมันเรียกอีกอย่างว่ามุมอะไรครับเรียกว่ามุม0นะครับมันตอบอันเดียวกันนะ ตำแหน่งเดียวกันนะครับอยู่ที่ว่านักเรียนดูว่ามันเอา0ด้วยหรือเปล่าเรามาดูเงื่อนไขอีกครั้งหนึ่ง เขาบอกว่าตั้งแต่0ถึง2พายโอเคไหมครับตั้งแต่0ถึง2พายแสดงว่า0เอาได้2พายเอาได้นะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นตำแหน่งเดียวกันนะครับเนี่ยได้แล้ว ฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไร ข้อนี้ก็ตอบว่า พายส่วน3นะครับ5พายส่วน3นะครับแล้วก็0แล้วก็2พายนั่นเองนะครับคำตอบก็จะมีอยู่4ตัวนะครับ